ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เส้นขนานที่มาบรรจบกันของแมนยูและเอริกเซน ในที่สุดเส้นทางของคริสเตียน เอริกเซนและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มาบรรจบกันจนได้ หลังจากที่ทั้งตัวนักเตะและสโมสรเฉี่ยวกันไปกันมาอยู่หลายครั้งหลายคราทีเดียว โดยตลอดอาชีพการค้าแข้งของเขามีเพียงสโมสรเดียวที่เอริกเซนเคยเผชิญหน้าบ่อยครั้งมากกว่าแมนยูไนเต็ดที่ สิบหก นัด ซึ่งก็คือเชลซีที่ สิบเจ็ด เกม โดยที่เรื่องราวของทั้งคู่เริ่มต้นขึ้นเมื่อ สิบ ปีก่อนในอัมสเตอร์ดัม แมนยูไนเต็ดที่นำโดยเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันประเดิมสนามในเกมยูฟ่ายูโรปาลีกในฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสอง และคู่แข่งทีมแรกของพวกเขาก็คืออาแจ็กซ์ที่นำทัพมาโดยเอริกเซนที่เพิ่งจะอายุ ยี่สิบ ปีมาหมาดๆนี่เอง แม้เขาจะอายุน้อยแต่นั่นก็คือฤดูกาลที่ สาม เข้าไปแล้วสำหรับแข้งชาวเดนมาร์กกับการเล่นให้ทีมชุดใหญ่ของอดีตต้นสังกัดของเขา เอริกเซนลงเล่นเต็ม เก้าสิบ นาทีในเกมแรกที่ทีมจากอังกฤษเป็นฝ่ายกุมความได้เปรียบไปก่อน สองต่อศูนย์ จากประตูของแอชลีย์ยังและชิชาริโตก่อนที่จะมีส่วนร่วมในเกมที่อาแจ็คบุกมาเอาชนะยูไนเต็ดถึงโอลด์แทฟฟอร์ด สองต่อหนึ่ง ซึ่งก็ยังไม่เพียงพอที่จะพาพวกเขาไปสู่รอบต่อไปได้ เขาย้ำชัยด้วยสกอร์เดิม สองต่อหนึ่ง ในการไปเยือนโอลด์แทฟฟอร์ดหนถัดไปในอีก สอง ปีต่อมา แต่คราวนี้เป็นในสีเสื้อของท็อตแนมฮอสเปอร์ หลังจากย้ายไปลอนดอนเหนือในเดือนสิงหาคม สองพันสิบสาม สเปอร์ขึ้นนำในครึ่งแรกเมื่อเอริกเซนเปิดบอลให้เอมานูเอล อาเดบายอโคกไปตุงตะข่าย ก่อนจะมาทำประตูได้เองอีกเม็ดในช่วงครึ่งเวลาหลังด้วย โชคดีสำหรับยูไนเต็ดเมื่อการมาเยือนโรงละครแห่งความฝัน สี่ ครั้งถัดไปของเขากับสเปอร์ ไม่ได้จบสวยนักและเป็นฝั่งเจ้าบ้านที่ชนะ สี่ เกมรวด โดยไม่เสียประตูเลยแม้แต่ลูกเดียว ก่อนที่ในหนถัดมาเขาจะกลับมาเข้าฝักอีกครั้งและทำแอสซิสต์ให้ลูคัสมูล่าซัดประตูที่ สอง ในการบุกมาขยกยูไนเต็ดเละเทะถึง สามต่อศูนย์ เมื่อฤดูกาล สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า โดยรวมแล้วเอริกเซนลงเล่นให้สเปอร์พบยูไนเต็ด สิบสาม เกมชนะ ห้า เสมอ หนึ่ง แพ้ เจ็ด และยิง สอง ประตู เอริกเซนไม่ได้เจอกับยูไนเต็ดในช่วงเวลาของเขากับอินเตอร์มิลาน แต่ก็ยังอุตส่าห์ได้ลงเล่นเคียงข้างอดีตแข้งอย่างอย่างลูกากู ซานเชส และมาเตโอดาเมียน หลังเซ็นสัญญากับเบรนท์ฟอร์ดในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสอง เขากลับมาแมนเชสเตอร์อีกครั้งในเดือนพฤษภาคมของปีนี้ โดยลงเล่น เก้าสิบ นาทีในโอลด์แทฟฟอร์ด เกมเหย้านัดสุดท้ายของปีศาจแดงของฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ที่ลงเอยด้วยชัยชนะของเจ้าบ้าน สามต่อศูนย์ ตอนนี้เอริกเซนจะได้กลับมาที่สนามแห่งนี้อีกครั้ง แต่หนนี้ในฐานะของการเป็นผู้เล่นเจ้าบ้านเองเสียเลย ขออีกสองราย แมนยูปิดตลาดแน่หากได้ ห้า นักเตะใหม่ เดลี่เอ็กเพรสแสดงความมั่นใจว่าแมนยูพร้อมล่าตัวนักเตะใหม่ในซัมเมอร์นี้ รวมทั้งหมด ห้า ราย โดยตอนนี้รอคว้าเข้ามาเพิ่มอีก สอง ก่อนปิดตลาด ขณะนี้แมนยูเต็ดเสริมทัพรับศึกในซีซั่นหน้าได้ สาม ตำแหน่งแล้ว เริ่มจากการคว้าไทเรลมาเลเซีย คริสเตียน เอริกเซน และลิซานโดมาร์ติเนส และเอ็กเพรสเชื่อว่าสุดท้ายแล้วแฟรงกี้ เดยองจะย้ายสู่ถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดอย่างแน่นอน เนื่องจากต้นสังกัดแสดงท่าทีชัดเจนว่าต้องการขายเขา แม้จะมีปัญหารุมเร้าทั้งตัวนักเตะไม่ต้องการอำลา นอกจากดิยองแล้วแมนยูไนเต็ดหวังปิดตลาดซัมเมอร์นี้ด้วยการสอยอันโตนีปีกทีมชาติบราซิล ซึ่งมีผลงานโดดเด่นในลีกเมื่อซีซั่นก่อน กับการลงสนาม ยี่สิบสาม นัด โดยเขาซัดประตูได้ แปด ลูกและ สี่ แอสซิสต์ โชคชะตาพามาเจอกันอีก ลิซานโด มาร์ติเนสกองหลังคนใหม่ของแมนยูไนเต็ดเผยชื่อนักเตะทีมคู่แข่งที่ทำให้เขาเจองานหนักสุดในชีวิตออกมาแล้ว แถมค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกด้วยกันอีกต่างหาก ผมเคยเล่นกับฟีมิโน่ในถ้วยยุโรป เขาเป็นหัวหอกที่ประกบได้ยากมาก เพราะเขาไม่อยู่นิ่งในตำแหน่งของเขา มันก่อให้เกิดความสับสน คุณจะเสียตำแหน่งหากคุณเฝ้าติดตามเขา เขาทำให้คุณหลุดไปจากตำแหน่งบ่อยมาก เขาเป็นนักเตะที่เคลื่อนที่ไปกับลูกบอลได้ดี มันเป็นเรื่องยากที่จะแย่งบอลไปจากเขา เขาเยี่ยมมาก ล็อบบี้ฟาวเลอร์ตำนานกองหน้าของลิเวอร์พูลกล่าวปกป้องคริสเตียโน่ โรนัลโด โดยบอกว่าเขาโดนตำหนิอย่างไม่เป็นธรรม เพราะที่ผ่านมาเขาก็ทำผลงานให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ตรงตามที่ได้รับมอบหมายแล้ว ฟาวเลอร์กล่าวผ่านคอลัมน์ของตัวเองในเดอะมิเรอร์สื่อของอังกฤษว่า ผมเป็นแฟนตัวยงของคริสเตียโน่ โรนัลโดกับทุกความสำเร็จที่เขาทำได้มาจนถึงตอนนี้ แต่ตอนนี้เขากำลังตกเป็นเป้าให้โดนรุมด่าที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และผมคิดว่ามันไม่ยุติธรรมเอาซะเลย ตอนที่เขากลับมายังโอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อช่วงซัมเมอร์ปีก่อนนะ เขาคงจะคิดว่าถ้าเขาทำประตูได้เยอะแล้วล่ะก็ยูไนเต็ดก็อาจจะสานต่อจากจุดเดิม และมีฤดูกาลที่ดีได้ หลังจากที่ได้อันดับสองในพรีเมียร์ลีกเมื่อหนึ่งซีซั่นก่อนหน้านั้น การที่ความจริงมันถูกเปิดเผยอย่างรวดเร็วว่ายูไนเต็ดมีสภาพแบบนั้นน่ะ มันไม่ใช่ความผิดของเขาเลย แม้ว่าบางคนจะรีบโยนว่ามันเป็นเพราะเขาก็ตาม บางคนชอบบอกว่าเขาไม่ช่วยกดดันมากเท่าที่ควร ไม่วิ่งกลับมาช่วยเกมรับ ทำลายระบบการเล่น พวกเขาต่างก็ตำหนิเขาอย่างหนัก แต่โรนัลโดไม่จำเป็นต้องไล่กดดันคู่แข่ง และปั่นป่วนแนวรับของอีกฝ่าย มันไม่ใช่สไตล์การเล่นของเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนที่อายุ สามสิบเจ็ด ปีเข้าไปแล้ว เขาทำงานตามที่รับมอบหมายนั่นคือการทำประตู เขาต้องผิดหวังจากผลงานของคนที่อยู่รอบตัวเขา และผมก็ไม่โกรธเขาเลยถ้าเขาอยากย้ายออกจากทีมแล้วไปเล่นในแชมเปี้ยนลีก ในช่วงบั้นปลายนะบางครั้งคุณอยากจะให้ตัวเองเจอกับเรื่องดีๆพร้อมกันสองเรื่องเป็นธรรมดา โรนัลโดมีอีโก้ในระดับหนึ่ง และเขาก็รู้จักแค่แชมเปี้ยนลีกเท่านั้น หมายถึงสนใจเล่นแค่แชมเปี้ยนลีก ดังนั้นคุณจะไปโทษเขาไม่ได้หรอกที่เขาไม่รู้สึกดีดาที่จะต้องไปเล่นในยูโรปาลีก ลุ้นท็อปโฟร์สุดมัน ขอขอบคุณบทความจากคอลัมน์มาแล้วแมวเพชร โดยแมวเพชร พรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่เหลือเวลาอีกไม่ถึงสามสัปดาห์ก็จะเริ่มออกสตาร์ทกันแล้วนะครับพรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่เหลือเวลาอีกไม่ถึงสามสัปดาห์ ถึงตรงนี้เราต้องยอมรับว่าการลุ้นแชมป์ก็ยังเป็นของแมนเชสเตอร์ซิตี้กับลิเวอร์พูล เรือใบสีฟ้าแม้ว่าจะปล่อยลาฮิมสเตอร์ลิงกับกาเบรียลเชซุสออกไป รวมทั้งนาธานอาเก้ที่กำลังจะตามไปอีกคนหนึ่ง แต่เราไม่รู้สึกว่าพวกเขาอ่อนลงสักเท่าไหร่นะครับ การมาของเออร์ลิงฮาแลนด์กับคาวินฟิลิปถือว่าเนื้อเนื้อเน้นๆจริงๆ และอย่าลืมว่ามีฮูเลียนอัลวาเรสอีกหนึ่งคนด้วย ลิเวอร์พูลแม้จะเสียซาดิโอมาเน่ออกไป แต่การมาของดาวินนูนเยสก็นับว่าน่าตื่นเต้น แมนซิตี้ยังได้รับความน่าเชื่อถือมากกว่าลิเวอร์พูลเพราะฮาแลนด์นั้นไม่ต้องพิสูจน์ตัวเอง ฟอร์มการเล่นกับดอร์ทมุนด์และทีมชาตินอร์เวย์บ่งบอกทุกอย่างแล้ว เขาคือหนึ่งในสามกองหน้าที่ดีที่สุดในโลกเวลานี้ ส่วนดาวินนูนเยส การที่มีค่าตัวมหาศาลถึง เจ็ดสิบห้า ล้านยูโร บวก add-on อีก ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ น่าจะสร้างความกดดันให้กับเขาไม่น้อยเลย ว่ากันตามตรงนะแมวมองว่าฮาแลนด์มีแนวโน้มจะไปได้สวยกว่านูนเยส ดังนั้นลิเวอร์พูลจะสู้กับแมนซิตี้ได้สูสีแค่ไหน ฟอร์มการยิงประตูของนูนเยสจะมีผลต่อเรื่องนี้อย่างแน่นอน ร้านพูสกายเบ็ดเปิดราคาแชมป์ของแมนซิตี้ที่ สี่ต่อเจ็ด และลิเวอร์พูลที่ สองต่อหนึ่ง สเปอร์ สิบสี่ต่อหนึ่ง เชลซี สิบหกต่อหนึ่ง แมนยู สามสิบสามต่อหนึ่ง อาร์เซนอล ห้าสิบต่อหนึ่ง นิวคาสเซิล หนึ่งร้อยต่อหนึ่ง นี่อัปเดตกันล่าสุดราคาเป็นแบบนี้ เรื่องการลุ้นแชมป์ปล่อยแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลให้เข้าบรรเลงกันไป ส่วนการลุ้นอันดับ สาม และ สี่ ของแมนยู สเปอร์ อาร์เซนอล และเชลซี ก็น่าจะมันครับ สกายเบ็ดให้ราคาติด top four ของทั้ง สี่ ทีมก็คือ สเปอร์ สี่ต่อเจ็ด เชลซี สองต่อสาม แมนยู เจ็ดต่อสี่ อาร์เซนอล เจ็ดต่อสี่ นิวคาสเซิล เจ็ดต่อหนึ่ง มหาเศรษฐีใหม่อย่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็คงจะสร้างความหวือหวาฮือฮาได้บางช่วงบางตอน แต่ก็คงจะได้แค่นั้น การลุ้น top four อยู่ที่ไก่ ผีแดง สิงโตน้ำเงินครามและไอ้ปืนใหญ่ แมนยูได้กุนซือที่เข้าท่าเข้าทางอย่างเทนฮากมาทำทีม เขาเอานักเตะที่ไม่จำเป็นออกไปจากทีม แล้วเอาไทเรลลามาเซีย คริสเตียนเอริกเซนและลีซันโดมาร์ติเนสเข้ามา การมาของเอริกเซนก็คือทีเด็ดนะครับ เรารู้กันดีว่าเขาทำอะไรได้บ้าง แต่ลามาเซียกับมาร์ติเนสที่แฟนๆปีศาจแดงจะต้องลุ้นกันนะครับ ว่าจะโป๊ะเชะหรือไม่ มาร์ติเนสเป็นนักเตะยอดเยี่ยมของสโมสรอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ตรงนี้บ่งบอกอะไรได้เป็นอย่างดี แต่อย่าเพิ่งแน่ใจอะไรนัก เพราะมุซาซิโซโก้ก็เคยเป็นนักเตะยอดเยี่ยมของสเปอร์เหมือนกัน ที่เป็นเครื่องหมายคำถามเลยก็คือความสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร กับตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กของมาร์ติเนส มันจะมีปัญหาหรือไม่ เซนเตอร์ตัวเล็กในพรีเมียร์ลีกและประสบความสำเร็จมีใครบ้าง ฮาเวียร์ มัสเคโรโนของลิเวอร์พูลรายนี้สูงกว่ามาร์ติเนส หนึ่ง เซนติเมตร นาธานอาเก้สูงกว่ามาร์ติเนส สาม เซนติเมตร นั่นคือตัวอย่าง มาร์ติเนสอายุ ยี่สิบสี่ ปี สไตล์การเล่นเป็นแบบ ball playing เซนเตอร์แบ็ก เขาครองบอลดี ออกบอลเนียบ เทนฮากเลือกเองกับมือ เขาเลือกที่จะเอาลูกน้องเก่าที่ทำงานร่วมกันมา สาม ปี แทนที่จะไปเอาเป่าตอเรส เจ้าตัวก็คงจะคิดดีแล้ว การที่สเปอร์กับแมนยูดูจะแข็งแกร่งขึ้น อาร์เซนอลเองก็ดูหล่อขึ้นเมื่อได้กาเบรียลเชซุสมายืนหน้าเป้า เชลซีก็เช่นกัน การมาของราฮีมสเตอร์ลิงกับคาลิดูคูลิบาลีทำให้ดูหล่อเหลาทีเดียว การลุ้น top four จึงเป็นไฮไลท์อย่างหนึ่งในฤดูกาลหน้าอย่างไม่ต้องสงสัย หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ